สวัสดีครับนะครับสำหรับใครที่ปีนี้นะครับเปิดปีใหม่มาแล้วตั้งใจเลยว่าจะลดน้ำหนักให้ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รูปร่างอ้วนอวบนะครับหรือบางทีก็ไม่ได้อ้วนหรอกแต่ก็อยากจะผอมนะครับวันนี้ทางพี่เบสนะครับมีข่าวดีมาบอกเลยนะครับว่าเราจะมีชุดโปรโมชั่น สำหรับคนที่แบบปีใหม่มา เออ ปีนี้ฉันจะต้องหุ่นดีขึ้นนะครับปีนี้ฉันจะต้องลดน้ำหนักให้ได้อะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะสนับสนุนจังเลยเพราะว่ามีลูกค้าถามมาหลายคนแล้วทำไมคุณเบสไม่ จัดชุดช่วยลดน้ำหนักหรือปรับหุ่นบ้างนะปีใหม่มาร่างพังนะครับกินเยอะ ปาร์ตี้เยอะนะครับแล้วก็เริ่มบวมนะครับก็หาทางลัดนะครับทางลัดทางลงทางออกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ จัดมาให้เลยนะครับผมจะอธิบายชุดก่อนแล้วก็เป็นราคาเลยชุดนี้นะครับแน่นอนว่าเป็น best seller อยู่แล้วของเราก็คือโปรตีนลดน้ำหนักนะครับชื่อว่า Lean นะครับยี่สิบห้าหรือ Fit Lean Clean ยี่สิบห้าเป็นธัญพืชสี่ตัวนะครับประกอบด้วยถั่วลันเตาสีทองมันแก้วนะครับข้าวโพดหวานแล้วก็ ถั่วขาวนะครับซึ่ง วันนี้เพิ่งได้ข้าวโพดหวานมาจากทางฝั่งของน้ำหนาวนะครับซึ่งดีมากว้าวมากๆเลยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของส่วนประกอบนะครับที่เป็นผงที่ผสมเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เป็นโปรตีนนะครับให้โปรตีนยี่สิบห้ากรัมนะครับจากธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ปรุงไม่แต่งไม่สกัดแน่นอนเป็น signature ของเขาเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจัดไปอยู่ในชุดนั่นก็คือตัวตัวนี้ครับ เป็นตัวคู่กันนะครับ อันนี้มันจะเป็นสูตรลดน้ำหนักที่ได้รับรางวัลชีวจิตนะนะครับได้รับรางวัลชีวจิตก็คือมันจะเป็นผงใบหม่อน นะครับกับผงขิงนะครับคือไอ้สองตัวเนี้ยนะครับสมัยสักปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยเราไปทำกิจกรรมร่วมกับพวกเกี่ยวกับฟิตเนสนะครับแล้วก็ มีโค้ชท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโค้ชของดาราหลายๆท่านเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้ว เขาติดต่อเข้ามาหาผมอยากได้ผงขิงกับผงใบหม่อน ผมก็เลยถามว่าเอาไปทำอะไรเขาบอกว่าเนี่ยเอาไปลีนให้ไขมันมันเผาตลอดเวลาเพราะว่าบางที เราเรา เราจะไปแบบ cardio หรือไปทำให้มันลดอดอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ลงจริงแล้วก็เผาผลาญไขมันเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะครับแกก็บอกว่ากินแบบเนี้ยกินเรื่อยๆนะครับจิบทั้งวันหรือว่าจิบตอนเช้าเนี่ยมันจะช่วยให้ไขมันเผาผลาญดีขึ้นนะครับแล้วก็ระบบร่างกายเนี่ยมันฟื้นฟูนะครับในการเกี่ยวกับเผาผลาญ ผมก็เลย ปีนี้เป็นปีที่จัดเป็นชุดมาให้ก็คือหมายความว่ามีทั้งโปรตีนที่ช่วยคุมอิ่มนะครับกินอิ่มแล้วก็พลังงานต่ำไฟเบอร์สูงนะครับ คู่กับตัวที่ช่วยเผาผลาญไขมันก็เป็นชุดใหญ่เลยนะครับชุดเนี้ยปกติราคาขออ่านนิดนึง ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาท
ใช่
ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ชุดเนี้ย วันเนี้ยนะครับ เอามา วันเนี้ยถึงไม่เกินสามวันแล้วกันนะครับ ผมจะจัดให้ ยี่สิบ ชุดสำหรับคนที่เอาจริงนะครับ เอาจริงเรื่องการลดน้ำหนักนะครับ และต้องการไอเทมดีๆไปช่วยนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้นอกจากลดได้เร็วนะครับ รูปร่างเนี่ยคือเข้าเข้ารูปเข้าร่างดีมาก โดยเฉพาะคนที่มีไขมันเยอะ หรือบวมเค็มบวมน้ำนะครับ ชุดนี้ดีมาก วิธีการทานก็คือ ทานแทนมื้ออาหารสักมื้อหนึ่งใช้สองช้อน มันจะอิ่มมาก มันจะอิ่มมากนะครับ ท้องมันจะฟูเลย ไฟเบอร์จะเยอะขับถ่ายจะดี แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีข้าวโพดเนี่ยนะครับ มันทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยไม่เครียดนะครับ ลดได้ต่อเนื่องยาวนาน อีกมื้อหนึ่งคุณกินอะไรก็ได้ แต่อย่าไปถึงขนาดกินหมูกรอบอะไรอย่างนี้นะ ก็กินพวกไก่ย่างอกไก่ผักลวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันลดได้เร็วขึ้น แล้วก็ตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนเนี่ยให้กินคู่นี้นะครับ ชงเป็นเครื่องดื่มร้อน ข้อดีก็คือมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้านอื่นด้วยนะครับ ทำแบบนี้ให้หมดชุดไปเลยนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณจะน้ำหนักลง สองถึงสี่ถึงห้า กิโล ถ้าคุณน้ำหนักเยอะลงเป็น สิบ โลแน่นอนนะครับ แล้วก็แถมกระบอกเช็คอีกหนึ่งอัน ชุดนี้จะจัด เพียง ยี่สิบ ชุดนะครับ แล้วก็ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ทั้งชุดไปเลยนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ เอาเป็นว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับใครที่บอกว่าปีนี้ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้เลยประมาณนี้นะ คุณเอาชุดนี้ไปนะครับต้องบอกว่าเป็นชุดที่จัดมาเพื่อท้าทาย อยากอยากให้คุณลองพิสูจน์ดูนะครับ คือ บางทีคุณอาจจะลองลดน้ำหนักด้วยวิธีการหลากหลาย อาจจะทานโปรตีนมาหลายยี่ห้อ อาจจะมีวิธีการที่ลดน้ำหนักในการแปลกๆไม่ว่าจะเป็น ไอ เอฟ นะครับ หรือเป็นคีโตนนะครับ หรือไม่กินแป้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช้ได้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าใช้ชุดนี้เข้าไปร่วมด้วยนะครับ ในช่วงเวลาสมมุติคุณ ไอ เอฟ อ่ะ คุณก็จัดไปเลยสักหนึ่งมื้อนะครับ พร้อมกับตัว Fat Burn ที่เป็นตัวเนี้ยเป็น คู่เนี้ยผมพูดอย่างนี้ คู่เนี้ยมันคือ natural fat burn ถ้าคุณต้องการเพิ่ม fat burn ในร่างกายนะ คุณกินคู่นี้นะครับ มันอร่อยด้วยนะ มันอร่อยด้วยนะ มัน กินแล้วมันว้าวนะครับ ทีนี้ ผมจะบอกว่าผมมีทริคมาให้ด้วยนะครับ สิบอย่างนะครับ ในการที่คุณจะเอาไปใช้ได้ในการลดน้ำหนักนะครับ ขออ่านนิดนึงก่อน พอดีผมว่ามันเจ๋งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือสิบวิธีในการ ลดน้ำหนัก นะครับ ที่แบบ เอ่อ มันก็ มันเป็นวิธีการปฏิบัติตัวแปลกๆดีกว่านะครับ เขาบอกอย่างนี้ วิธีบังคับตัวเองให้ลดน้ำหนักได้นะครับ หนึ่งคือ จ่ายเงินล่วงหน้า แล้วตั้งเงื่อนไขให้ตัวเอง เช่น สมัครฟิตเนสหรือคอร์สออกกำลังกายแบบจ่ายล่วงหน้าเพื่อบังคับให้ตัวเองไปนะครับแต่อย่าไปจ่ายทิ้งนะนะครับ เพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าไม่ไปตามเป้าจะบริจาคเงินให้กับองค์กรที่คุณสนับสนุน นะครับเหตุผลก็คือเพิ่มแรงกดดันทางด้านการเงินข้อหนึ่งนะข้อนี้จริงๆต้องบอกว่าเทรนเนอร์ระดับโลกก็ใช้กันนะมันได้ผลนะครับมันได้ผล ข้อสองก็คือสร้างบทลงโทษแปลกๆให้ตัวเอง เช่นถ้าเผลอกินของหวานหรือขนมจุกจิกต้องสควอตหนึ่งร้อยครั้งนะครับแต่ว่าคุณต้องมีวินัยในการลงโทษตัวเองนะนะครับ หรือถ้าพลาดเป้าหมายต้องโพสต์รูปหน้าโทรมๆลงโซเชียลแหมมันก็เฮฮาปาร์ตี้นะครับ เหตุผลเขาบอกว่าลงโทษแปลกๆกระตุ้นให้ระวังตัวมากขึ้นอ่ะอันนี้นะครับเนี่ย อันนี้ผมไปเอามาจากเอ่อ ของอเมริกันน่ะที่เขาเป็นแบบเป็นแบบค่ายลดน้ำหนักดังเลยไม่ว่าไม่ว่าคุณจะลดน้ำหนัก ไม่ได้มาจากไหนเขาทำได้หมดนะครับโดยการใช้กลยุทธ์แบบนี้ด้วยนะครับนี่เอามาแบ่งปันเลยข้อสาม ใส่เสื้อผ้าคับๆในบ้านคือเสื้อผ้าที่คุณอยากใส่แบบ พุงปลิ้นกระดุมแบบเหนียวรั้งเต็มที่นะครับถ้าจะ ขาดกระเด็นเนี่ย ใส่แบบนี้ในบ้าน นะครับมันจะทำให้คุณ รู้สึกว่าไม่สบายตัวและเตือนให้คุณระวังในการเคลื่อนไหวและก็การกินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทั้งแรงบันดาลใจและก็บังคับด้วยเพราะว่าเสื้อผ้าบางตัวอยากใส่นะเมื่อก่อนใส่แล้วโอ้โหโคตรหล่อนะครับโคตรสวยแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้ลองแอบใส่ในบ้านดูนะข้อสี่ ใช้กระจกบานใหญ่ติดในห้องอาหารหรือห้องครัวเออนี่ผมว่ามันแปลกดีนะ ติดกระจกไว้ในที่ที่คุณมักกินขนมหรืออาหารเหตุผลคือการเห็นตัวเองชัดในการรู้สึกผิดจะลดความอยากอาหารลงโอ้นี่ก็แปลกอันนี้แปลกนะแต่ว่าติดกระจกเลยเหรอแหมมันก็ นิดหนึ่งนะมันก็ลงทุนเยอะไปไหมนะครับ ข้อห้าวางของว่างสุขภาพไว้ในที่ที่ง่ายต่อการหยิบ คือ เอ่อพวกผลไม้ถั่วต่างๆขนมขบเคี้ยวเนี่ยวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับแล้วก็ วางไว้บนโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาพวกขนมหวานขบเคี้ยวที่ทำให้อ้วนเนี่ยออกไปไกลๆมือหน่อยนะครับนี่น้องโมเริ่มเลยวันนี้ตอนเที่ยงนะครับ ข้อหกกินข้าวด้วยมือที่ไม่ถนัดเอออันเนี้ยอันเนี้ยผมได้ยินมานานอันนี้ตั้งแต่ญี่ปุ่นกับจีนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากลดน้ำหนักให้กินตะเกียบมือซ้าย เขาว่าอย่างนั้นนะคือมันจะกินยากและกินได้น้อยนะครับแหมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจจริงเราก็จะพยายามกินเนาะนะครับเขาบอกอย่างนี้ เอามือที่ไม่ถนัดกินนะครับเหตุผลจะกินช้าลงรู้สึกอิ่มไวขึ้นลดความอยากโดยไม่จำเป็นอ่ะข้อเจ็ด จัดบ้านใหม่ให้ขยับตัวมากขึ้น วางรีโมทให้ไกลวางของใช้จำเป็นไปอีกห้องแล้วก็พยายามเก็บบ้านตลอดเวลานะครับมันช่วยเผาผลาญไขมันได้เออนี่ครับก็ดีนะครับข้อแปด แอบท้าทายเพื่อนในเรื่องลดน้ำหนักอันนี้ก็สนุกอยู่แล้วนะนี่คนไทยชอบเนาะแข่งกันนะใครลดน้ำหนักได้มากกว่าชนะอะไรแบบนี้ ข้อเก้าจดบันทึกอาหารและถ่ายรูป ก็คือพูดง่ายๆคืออวดมื้ออาหาร เอ่อไอ้อวดมื้ออาหารนี่คนไทยก็ทำเยอะนะครับแบบมื้อคลีนนะถ่ายเชาะแชะมื้อคลีนลงไปแล้วก็บอกว่าเออฉันกินคลีนกินลดน้ำหนักนะอันนี้ก็ได้ผลนะนะครับข้อสิบนะครับให้รางวัลตัวเองสม่ำเสมอเช่นซื้อเสื้อผ้าใหม่ออกทริปท่องเที่ยวนะครับสร้างแรงจูงใจให้มีกำลังใจมากขึ้น เขาบอกอย่างนี้ครับนี่คือสิบวิธีการลดน้ำหนักเชิงกลยุทธ์ในการปฏิบัติตัวของค่ายดังของอเมริกาเลยนะแล้วก็จะได้ผล เสมอเลยนะครับแล้วก็สนุกแบบคาดไม่ถึงนะครับแล้วก็อย่าลืมอย่างที่บอกนี่คือ item ที่คุณ เอาไปช่วยในการลดหนักให้ได้ผลเร็วขึ้นนะครับผมว่า จริงๆคุณตั้งใจสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะแล้วพอหุ่นคุณเริ่มเปลี่ยนเพื่อนเริ่มทักเนี่ยมันคุณจะเริ่มคุณจะเริ่มมีกำลังใจและคุณจะอยากได้อีกอยากได้คือโอ้ทำไงให้ลดเร็วขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สตาร์ทดีมากเลยเพราะว่าในช่วงลดน้ำหนักช่วงแรกเนี่ยมันมักจะหิวมันมักจะเอาไม่อยู่อ่ะมันมักจะแบบ มันมันทรมานอ่ะแต่คุณผ่านช่วงทรมานได้คุณจะเจอความสุข คุณต้องเลือกกันระหว่างว่าปีนี้คุณอยากจะสวยขึ้นอยากสุขภาพดีขึ้น หรือคุณเอ่ออยากทานของอร่อยๆถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าปีนี้ ฉันจะต้องหุ่นดีฉันจะต้องหุ่นดีผมอยากเป็นแรงสนับสนุนก็ชุดนี้นะครับจาก ห้าพัน กว่าบาทนะนะครับอยากให้คุณลองพิสูจน์ดูสักชุดหนึ่งก็พอแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ สั่งกันได้เลยนะครับแล้วก็ลองไปทานดูทีนี้อีกอันหนึ่งที่ ที่มันช่วยก็คือ กินโปรตีนเยอะๆอันนี้พิสูจน์แล้วกับกินผักเยอะๆนะครับ High Protein High Fiber แล้วก็ให้ทานน้ำวันละ สามถึงสี่ ลิตรนะครับต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับวิธีการทำแบบเนี้ยรับรองเลยว่าหุ่นคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมเห็นไหม ผมบอกว่าคุณแทบไม่ต้องไปออกกำลังกายยังไม่ต้องไปออกกำลังกายก็ได้แต่ถ้าออกมันจะเร็วขึ้นมันจะเร็วขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็ ทำสม่ำเสมออดทนหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อ รูปร่างที่ดีแล้วเนี่ยหุ่นดีแล้วเนี่ยสุขภาพที่ดีมันก็ตามมาด้วยมันครบเครื่องเลยนะฮะชุดเนี้ยนะครับชุดนี้มันครบเครื่องเลยแล้วก็มันสามารถลดไขมันลดลดโรคที่มันเป็นไขมันความดันคือโรคอ้วนอ่ะ คือมันลดโรคอ้วนได้ด้วยแล้วก็มันลดโรคอ้วนจากภายในด้วยนะครับเพราะว่ามันปรับเรื่องไขมันเกี่ยวกับน้ำตาลได้ด้วยมันมันสมบูรณ์แบบมากๆเลยก็แนะนำครับว่าใครอยากลดน้ำหนักปีนี้เอาจริงแล้วตั้งใจแล้ววันนี้พี่เบสก็อยากจะเป็นหนึ่งใน ตัวช่วยนะครับให้คุณได้ไปพิสูจน์เลยว่า ไม่ว่าคุณจะลดน้ำหนักเฟลมาจากไหนนะครับลองชุดนี้ดูนะครับได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนขออย่างเดียวก็คือเอ่อไม่หลุด เรื่องวินัยก็คือเอ่อไม่ไม่ไปกินหมูกระทะไม่ไปกินดื่มหนักกินหนักนะครับก็ลองปรับใช้ชีวิตดูแล้วก็ สนุกกับผลลัพธ์แน่นอนครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ ชุดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับชุดนี้เราก็มาไลฟ์ให้ข้อมูลให้ความรู้แล้วก็สนุกสนานกันไปนะครับ ประมาณนี้โอเคไหมนะครับทักมาได้สั่งว่า ชุดลดน้ำหนักเอาจริงนะครับพิมพ์ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ ชุดหมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องโมประชาสัมพันธ์ไปที่ ไลน์ โอ เอ อ่า Shopee Lazada ด้วยนะครับก็ทุกช่องทางรวมนะรวมกันนะครับยี่สิบชุดหมดแล้วก็คือตัดสิทธิ์นะครับเดี๋ยวรอติดตามชุดโปรโมชั่นใหม่ๆเฉพาะด้านแบบนี้อีกนะครับจากเรายูสมายสุขภาพดีกว่าในแบบที่ง่ายกว่าสวัสดีครับ